สวัสดีครับ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามที่พี่ๆแฟนคลับนะครับส่งเข้ามาทาง Lmen นะครับผมก็จะเลือกมาทั้งหมด 20 ข้อนะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าเป็นผ่านทางโซเชียลจะไม่ค่อยได้ตอบครับ เพราะว่าเราตอบไม่หมดจริงๆครับเพราะว่าพี่แฟนคลับก็ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างแบบทั้งวันจริง ๆ แล้วแบบผมพักผ่อนเพียงพอก็อาจจะ มีมาทอกันครับผมไปตอบคำถามข้อแรกกันเลยครับ โหเปลี่ยนไปเยอะมากครับเพราะว่าช่วง1 ปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ลองทำหลายอย่างครับอย่างการร้องเพลงหรือว่าเต้นหรือว่าการแสดงอะไรเนี่ยเราก็มีการพัฒนาตลอด1 ปีที่ผ่านมาครับผม ไอ้เต้า <laughs> สีขาวดำแล้วกันครับเพราะว่าชอบครับ แค่นั้นเลยครับ เยอะเลยครับที่อยากลองทำในวงการเพราะว่ามันก็มีอีกหลายอย่างเลยที่เรายังไม่ได้มีโอกาสได้ลองทำครับเช่นแบบผู้ประกาศข่าวหรือว่าพิธีกรอะไรทำนองนี้ครับ จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆครับผมที่เรากำลังจะทำกันครับหรือบางอันก็เริ่มทำไปแล้วก็อยากให้รอติดตามกันดูครับผมเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยได้ลองทำเหมือนกันครับ แปลกประหลาดแล้วครับช่อดอกไม้กะเพราหมูกรอบครับคือเขาจะเอาไม้ครับเสียบหมูกรอบแล้วก็แรปมาให้ แล้วก็มีใบกะเพรา มีต้นพริกมีอะไรพวกนี้ครับใส่รวมเป็นช่อดอกไม้มาให้ครับก็คือเทใส่กระทะแล้วก็ผัดกินได้เลย เอานี้ละกันผมว่าพี่ๆแฟนคลับน่าจะยังไม่เคยได้มีโอกาสทำกับผมแล้วก็ ยังไม่เคยเห็นผมทำแบบจริงๆจังๆนั่นก็คือเตะฟุตบอลครับ ข้อนี้ยากเอาจริงๆผมไม่มีคนที่แบบอยากร่วมงานเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า เราก็มองว่าทุกคนที่เขาแบบเป็นรุ่นพี่ในวงการหรือว่าเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญทางด้านนั้นเนี่ยพอเรามีโอกาสได้ลองทำด้วยเราก็ดีใจทุกคนครับแล้วก็จะพยายามศึกษา ความรู้จากเขาให้มากที่สุดครับ ตอนแรกผม มองไว้ว่าผมอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬาครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลด้วยแล้วก็ ติดตามข่าวสารอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้ลองไปฝึกงานทางด้านนี้ด้วยครับแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราน่าจะทำออกมาได้ดีครับ จักรวาลแล้วกันครับเพราะว่า น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนไม่น่าจะเคยไปรวมถึงตัวผมเองด้วย ก็น่าจะ <laughs> แปลกดีครับ
ไม่ว่ากลัฟเลือกที่ไหนคือเธอตกลงไปเดทกับเราแล้วนะ
เอานอกโลกกันนะครับมีตังเช่าจรวดไหมครับ ดาวเสาร์แล้วกันครับธีมมนุษย์ต่างดาวครับผม เราจะได้แบบกลมกลืนกับคนบนดาวเสาร์ และอันนี้ผมเคยเล่าไปแล้วแหละแต่พอนึกไปมันก็ไม่เชิงว่าอายแต่เป็นเชิงว่าแบบก็ด้วยความเป็นเด็กมันก็จะมีความอย่างนี้อยู่ในตัวแล้วก็คือผมเคยอึแตกตอนประถมครับก็ตอนแรกเราเหมือนกับว่าจะมีเด็กกลุ่มที่เรียนพิเศษตอนเย็นก็คือเหมือนกับว่าให้ครูสอนการบ้านนั่นแหละครับแต่ว่าด้วยความที่แบบผมอยู่ไกลบ้านผมก็เลยไม่ได้เรียนพิเศษตอนเย็นกับเพื่อน พอแบบ คาบสุดท้ายแล้วเราก็เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วพอตอนนั้นเราปวดท้องมากเราอยากไปเข้าห้องน้ำมาก สุดท้ายพอออดดังปุ๊บผมรีบเก็บกระเป๋าแล้วก็รีบวิ่งไปห้องน้ำหลังโรงอาหารครับตอนประถมแล้วก็คือห้องน้ำนั้นจะคนน้อยแต่กลายว่าไม่ทันครับ มันออกมาระหว่างทาง ครับผม เอาเป็นปากแล้วกันครับเห็นพี่ๆแฟนคลับบอกว่าปากผมเซ็กซี่
ข้อ14ครับ
อยากถ่ายกับตัวนาคครับเพราะว่าผมเห็นแบบตามคลิปตัวมันก็จะน่ารักน่ารักหน่อย ก็อยากลองแบบลองอุ้มลองเล่นตัวจริงๆสักครั้งหนึ่งครับ แม่ครับแม่ แม่ตื่นมาทำงานได้แล้วครับผมสายแล้วนะครับ บ้านยังไม่ได้คิดเลยครับว่าอยากได้บ้านแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นห้องนอนนะครับ มีคิดไว้บ้างแล้วเราอยากได้เป็นแบบ ห้องไม่ใหญ่มากครับแบบ นอนพอแค่เราคนเดียวอะไรอย่างนี้แบบอบอุ่นอบอุ่นหน่อย เป็นการได้ลองทำสิ่งอะไรใหม่ๆครับแบบทำอะไรที่มันท้าทายกับความสามารถเราเพราะว่าอย่างในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสได้ลองทำแล้วแต่ว่าเราก็ยังทำได้ไม่ครบทุกอันครับเราก็อยากจะลองทำให้ครบดู เอาจริงๆผมว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอกมันอยู่ที่ ของตัวบุคคลนั้นว่าเขาคาดหวังไว้สูงแค่ไหนแต่สำหรับผมแค่ทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจให้มากที่สุดด้วยครับเอาแบบ ที่เราทำงานเสร็จแล้วเราไม่ต้องมานั่งเสียดายที่หลังว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำให้มัน อย่างนี้นะทำไมไม่ทำดีกว่านี้แค่นั้นครับ
ข้อ19ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดเหรอครับ ก็น่าจะเป็นการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแหละครับ แค่นั้นครับผม กวน ขี้เซา ติดบอลครับขี้เล่นละกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายยิ้มง่ายครับ5 อย่าง ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับ20คำถามนะครับที่ผมได้เลือกมาตอบนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ผมไม่ได้เลือกคำถามมาตอบก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามกลัฟนะครับได้ทุกช่องทางนะครับของ Lmen นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง YouTube ของ Lmen Thailand ด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะครับ